สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์มวยสองรายการนะครับศึกจิตเมืองนนท์ซุปเปอร์ไฟท์ กับศึกท่อน้ำไทยทีเคโอเกียรติเพชรนะครับจากเวทีมวยสอสลาชีพ เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์หลังการชั่งน้ำหนักพร้อมราคาเรทนะครับ ตามโปรแกรมนั้นศึกจิตเมืองนนท์ซุปเปอร์ไฟท์คู่แรกก็จะเป็นสายนครนายกหนุ่มสารยา พิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับพบกับทางด้านน้องแว็กซูจิบะหมี่เกี๊ยว คู่ที่สองก็จะเป็นเชนจิตเมืองนนท์พบกับทางด้านขุนศึกเล็กยูฟ่าบุมเด็กเซียนที่หนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ คู่ที่สามก็จะเป็นกำชัยโอเล่แปดแปดแปดพบกับทางด้านเห่าดงมวยหูสายเขมรที่หนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ และคู่เอกของรายการช่วงนี้ก็จะเป็นสแกงามจิตเมืองนนท์พบกับทางด้านเดชพิชัยนาวีอันดามัน ที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับนี่เป็น รายการมวยศึกจิตเมืองนนท์ซุปเปอร์ไฟท์ รายการต่อไปก็จะเป็นศึกท่อน้ำไทยทีโอเกียรติเพชรนะครับจากเวทีมวยสอสลาชีพนะครับ คู่แรกก็จะเป็นกิติศักดิ์สอเดชพันธ์พบกับทางด้านจรวดเพชรพอเจริญแพทย์ที่หนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ คู่ที่สองเป็นเพชรป่าศักดิ์สอโสภิตพบกับทางด้านเพชรกองไกวววันทวี ที่น้ำหนักหนึ่งร้อยแปดปอนด์คู่ที่สามก็จะเป็นพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์พบกับทางด้านแรมบองทอเถรพัฒน์ที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์และคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นรณชัยตอรามินทาพบกับนักชกฟอร์มสดอย่างเพชรรุ่งเรืองสจต้งปราจีนนะครับหรือเจ้าเพชรรุ่งเรืองสจารุวรรณเดิมมาดู การชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านะครับคู่แรกนั้นศึกจิตเมืองนนท์ซุปเปอร์ไฟท์คู่แรกซ้ายนครหนุ่มสารยานะครับ พิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์ครับเมื่อเช้ามาเท่าพิกัดส่วนน้องแวกก็มาเท่าพิกัดเช่นกัน คู่ที่สองเชนจิตเมืองนนท์นะครับมาหนึ่งร้อยสิบสองจุดสองลดอยู่ ศูนย์จุดสอง ส่วนขุนศึกเล็กมา หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า ลดอยู่ ศูนย์จุดห้า นะครับคู่ที่สามกำชัยโอเล่แปดแปดแปดมา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดแปด นะครับลดอยู่ หนึ่งจุดแปด ส่วนเฮาดงมา หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เท่าพิกัดรายการนะครับสแกนงามจิตเมืองนนท์มา หนึ่งร้อยสิบสองจุดสอง ครับลดอยู่ ศูนย์จุดสอง ส่วนเดชพิชัยมา หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เท่าพิกัดนะครับ มาดูราคาเรทนะครับคู่แรกน้องแว็กต่อสิบเก้านะครับขุนศึกเล็กต่อ สิบเอ็ด แปด กำชัยต่อสามสองแล้วก็สแกงามใครต่อรองนะครับ เรทราคาจิตเมืองนนท์ซุปเปอร์ไฟท์น้องแว็กสิบเก้าขุนศึกเล็ก สิบเอ็ด แปดกำชัยเป็นต่อสามสองแล้วก็สแกงามใครต่อรองนะครับมวยรักมวยชอบผมนะครับสายนครนายกหนุ่มสารยา ตัวนี้ก็เข่าในแข็งแกร่งฝีมือดีเช่นกันครับหมัดหนักศอกคม เจอกับมวยเข่านะครับน้องแว็กซูจิบะหมี่เกี๊ยวพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์ครับเรทเปิดมาเนี่ยให้ทางด้านน้องแว็กเป็นต่อ คู่นี้น่าลงทุนรองครับ สายนครหมัดหนักศอกคมต่อยท้องสลับใบหน้า ตีนหนักตีนแรงนะครับเข่าในเป็นรองนิดหน่อยแต่ว่าลูกหมัดลูกศอกพอ พลิกเกมได้นะครับคู่แรกผมชอบไปที่ซ้ายนครนายกหนุ่มศาลายา คู่ที่สองครับเชนจิตเมืองนนท์นะครับ พบกับทางด้านขุนศึกเล็กยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับเชนนี่เก๋าเกมนะครับหนักแรง ช่วงหลังเนี่ย สะกดคำว่าชนะยังไม่เป็นนะครับเจอกับนักชกฟอร์มสดจากขอนแก่นนะครับขุนศึกเล็กฝีมือดีครับตอนนี้ฟอร์มสด เรทเปิดมาให้ขุนศึกเล็กเป็นต่อครับน่าลงทุนรองนะครับเชนจิตเมืองนนท์ ตัวนี้ เป็นเจ้าถิ่นเจ้าบ้านครับฝีมือไม่เป็นรองนะครับกระดูกดีกว่าด้วยซ้ำไป วันนี้ การที่ขุนศึกเล็กจะนำชัยชนะออกจากถิ่น ออกจากบ้านของจิตเมืองนนท์ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเรทเปิดมาเป็นต่อนะครับขุนศึกเล็กผมอยากให้ลงทุนลองไปที่เชนจิตเมืองนนท์นะครับหนักแรงเก๋าเกมวันนี้มีโอกาสพลิกผ่านท้ายๆนะครับ คู่ที่สามครับกำชัยสพงมรนะครับกำชัยโอเล่แปดแปดพบกับทางด้านเห่าดงมวยหูสายเขมร เห่าดงหนักแรงครับเตะขาต่อยหมัดเดินจับเดินตีแต่กำชัยนี่เก๋าเกมนะครับแชมป์มวยรอบกลับมาหายใจไว้นี่เริ่มเข้าที่นะครับผมให้ไปที่กำชัยโอเล่แปดแปดแปดนะครับ ส่วนคู่เอกของรายการนะครับผมให้ไปที่สแกงามจิตเมืองนนท์ เตะขาต่อยหมัดนะครับที่เองข้าไม่ว่าที่ข้าเองอย่าโวยเจอกับเดชพิชัยนวีนดามันตัวนี้ก็หนักแรงเช่นกัน แต่ผมยังชอบไปที่หัวจิตหัวใจนะครับความเป็นเจ้าบ้านของสแกงามเรทเปิดมาคู่นี้ใครต่อรองนะครับ สรุปมวยรักมวยชอบนะครับคู่แรกผมอยากให้ลงทุนลองไปที่ซ้ายนคร นายกหนุ่มสารายาครับหมัดหนักศอกคม คู่ที่สองครับอยากให้ลงทุนลองไปที่ เชนจิตเมืองนนท์ครับกระดูกเก๋าเกม การผ่านมวยดูดีกว่าครับนักชกเจ้าถิ่นเจ้าบ้านที่นี่ราคาไม่เป็นรองนะครับ คู่ที่สามผมชอบไปที่กำชัยโอเล่แปดแปดนะครับหนักแรงกว่าเรื่องกายเริ่มกลับมาเข้าที่ น่าจะชนะครับผม น่าจะกำชัยชนะได้นะครับวันนี้และคู่เอกรายการชอบไปที่สแกงามจิตเมืองนนท์ครับความเป็นเจ้าถิ่นเจ้าบ้านน่าจะได้เปรียบครับ รายการนะครับ ส่วนคู่เอกรายการนะครับผมให้ไปที่สแกงามจิตเมืองนนท์ เตะขาต่อยหมัดนะครับที่เองข้าไม่ว่าที่ข้าเองอย่าโวยเจอกับเดชพิชัยนวีนดามันตัวนี้ก็หนักแรงเช่นกัน แต่ผมยังชอบไปที่หัวจิตหัวใจนะครับความเป็นเจ้าบ้านของสแกงามเรทเปิดมาคู่นี้ใครต่อรองนะครับ สรุปมวยรักมวยชอบนะครับคู่แรกผมอยากให้ลงทุนลองไปที่ซ้ายนคร นายกหนุ่มสารายาครับหมัดหนักศอกคม คู่ที่สองครับอยากให้ลงทุนลองไปที่ เชนจิตเมืองนนท์ครับกระดูกเก๋าเกม การผ่านมวยดูดีกว่าครับนักชกเจ้าถิ่นเจ้าบ้านที่นี่ราคาไม่เป็นรองนะครับ คู่ที่สามผมชอบไปที่กำชัยโอเล่แปดแปดนะครับหนักแรงกว่าเรื่องกายเริ่มกลับมาเข้าที่ น่าจะชนะครับผม น่าจะกำชัยชนะได้นะครับ วันนี้และคู่เอกรายการชอบไปที่สแกงามจิตเมืองนนท์ครับความเป็นเจ้าถิ่นเจ้าบ้านน่าจะได้เปรียบครับ มาดูมวยรักมวยชอบของศึกท่อน้ำไทยที่โอเกียรติเพชรนะครับพิธีมวยสอสละชีพนะครับคู่แรก กิติศักดิ์นะครับกับจรวดเพชรผมชอบไปที่กิติศักดิ์สอเดชาพันธ์นะครับ คู่ที่สองเพชรป่าศักดิ์สอโสภิตกับเพชรกองกอยววันทวีนะครับผมชอบไปที่เพชรป่าศักดิ์สอโสภิตครับหนักแรงเขาเกมนะครับ ร่างกายดี คู่ที่สามครับพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์เจอกับแรมบ้องทอเถระพัฒน์คู่นี้สูสีครับแรมบ้องหนักแรงแต่พรเสน่ห์ขุนเข่าตังเมเหนียวหนึบไม่พลาดโดนหมักโดนศอกล่วงหล่นท้ายๆจับตีเอาอยู่ครับ คู่เอกของรายการครับผมชอบไปที่รณชัยตอรามอินทานะครับวันนี้เจอมวยเข่าความสดอย่างเพชรรุ่งเรือง แต่ว่าตีนซ้ายหนักแรงอย่างรณชัยฝีมือดีฉลาดหลักเหลี่ยมดีวันนี้น่าจะตัวรอดได้ครับผมให้ไปที่รณชัยตอรามอินทานะครับ แฟนคลับที่กำลังมองหามวยลายพักยกนะครับอย่าลืมนะครับขอแนะนำ แอท พี เค สองสี่ เป็นลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับไม่เอาเปรียบ ลูกค้านะครับราคาเรทเปิดมาแค่คลิกเดียวมวยเสมอไม่กินครับที่นี่ที่อื่นผมเข้าไปดูมาเนี่ยมวยเสมอกินนะครับเรทเปิดมาคลิกครึ่งสองคลิกนะครับ การเอารัดเอาเปรียบลูกค้าที่นี่ไม่มีนะครับที่ แอท พี เค สองสี่ เป็นลายพักยกระบบอัตโนมัติที่เดียวจบครบทุกความมันนะครับ แอท พี เค สองสี่ ที่นี่การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับแฟนคลับที่สนใจก็เข้าไปสมัครได้เลยนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกรอกข้อมูลสมัครได้เลยหากท่านไม่เข้าใจหรือสงสัยที่ตรงไหนครับสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ นะครับผมพร้อมที่จะให้คำแนะนำนะครับขอบคุณแฟนคลับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ